มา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  ตัวอะไรอ่ะตัวเดิม
แต่สนุกเป็นบ้าเลยอยากให้ต้ามาเล่นด้วยอะ
เออมันอ้างไงมันแพ้เราละอ้างไงเออได้ตัวอะไร
เอ้ย ชวนบอกมันเดี๋ยวว่ามาเล่น4v4 กัน แบบฆ่าได้ทุกคนนะ
นี่เดี๋ยวข้าจะเป็น
มันจะได้อ้างน้อยๆหน่อย
นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวมึงโดนกูตบแน่
เอ้ยสับสนกันแน่เว้ยสับสนตัวละครกันแน่เว้ย นี่เขียว <laughs> ไอ้ double เขียวไง
อุ้ยอุ้ย
อู
จิ้งจอ้กสี่หาง
อู้แล้วอีกตัวหนึ่งเอ้ยไม่เคยพบไม่เคยเจอไม่เคยพบไม่เคยพบเลย
อุ้ยตัวเธอ
ไม่ตาย
skin สุดเท่
ไม่ตายแน่ เราเพื่อนกันนี่หว่าไอ้ตัวสีทองนี่หว่าเอาต่อยกันอีก
กูขอ ได้เว้ย
เอ้ยไม่มีของไม่มีของไม่มีของเอ้ยมันเก็บไม่ได้
อ้าวกูทิ้งอาวุธอีกรอบ
เอ้ยเอ้ยได้ปืนมาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวได้เคียวมาแล้วdouble เคียวไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแทงอย่างเดียวเลยว่ะ
กูช่วยมึงแล้วกูช่วยมึงแล้วเพื่อน
โอ้ยโดนระเบิด เออเอออ่ะ
เอ้ยมึงโดนกูโทษทีเพื่อนเอาเว้ย
เออ
มึงโดนกูโทษทีเพื่อน
เออ
เอาเว้ยไปนู่นเลยเพื่อน กูไม่คิดว่าจะตกเลยไง
อะไรเนี่ย ไอ้ตายตายตายอ้าวตาย ให้ตายตายตายเออโดนระเบิดอีก เออจะโดนทุกอย่างเลยเหรอ เอ้ยอยู่ที่โลนะตอนนี้อยู่ที่โลนะ
โอ้ยไปนู่นเลยเฮ้ยกูเกือบฆ่ามึงแล้วอ่ะเพื่อน
การ combo ที่ดีไงเอ้ยมัน warp ได้ด้วยเหรอ เอ้ยมัน warp หรืออะไรวะ เอ้ยทำไมโหดกันจังวะ เอ้ยตายตายแน่เอ้ยอ้าวอ้าว
อุ้ยมึงเป่ากูไปนู่นเลย
อุ้ย อุ้ย เออ
โอ้ยสวยสวยมึ
เอ้ยแต่
งเป่ากูมานี่อะดีแล้วเพื่อนเอาโดนมึงด้วยเหรอ
เออเอ้ยไอตัวจิ้งจอกจะแพ้แล้วจิ้งจอกจะแพ้แล้วเออตัวนี้แพ้
กูโยนไป เอา
เอ้ย
อุ้ยกูก็ไปเหมือนกัน
จิ้งจอกต่อไปจิ้งจอกเอ้ยอย่าให้จิ้งจอกตีได้นะ ตายเออไม่ยอมหรอกเว้ย เออเอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังนะระวังจิ้งจอกระวังจิ้งจอก ต้องฆ่าจิ้งจอกให้ได้ เอ้ยจิ้งจอก warp ได้อะขี้โกงมากมันล่วงไปแล้วเว้ย
เอาโง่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 เอา
เอ้ยแล้วมันขึ้นมาเอ้ยระวังนะ เฮ้ยมันล่อคนเว้ยมันล่อคนเว้ยเชื่อค่ะมัน
มันล่อคนให้ลงไป
เอาทำไมเมื่อกี้หาตัวเองไม่เจอวะตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
เอาบูมเอาเฮ้ยกูก็โดนดีดลงมาเหมือนกัน
ไออาวุธ อาวุธอาวุธออกอาวุธออกอาวุธดิ
โอ้ยไปนู่นเลย
ตายเพ
โคตรตลกเลยบูมไปนู่นเลย
ออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดไง ดิจิมอนไงดิจิมอนไง ออกอาวุธไง
เอา
เอ้ยจิ้งจอกตายแล้วจิ้งจอกตายแล้ว ฆ่าจิ้งจอกได้ก็คุ้มแล้วเว้ย
เอาเฮ้ยโทษทีโทษทีเพื่อนโทษที โอ้ยสวย
โอ
โอ้ยไปนู่นให้หมดเลย
้ เอ้ยเอ้ยทรยศ ไอ้คนทรยศ โดดไปซา ออกอาวุธออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดไง
ปูม ปูม อยากสนุกว่ะ
โอ้ย โอ้ยเร็ว เออเราจะอยู่ที่ <laughs> ที่สองอีกแล้ว
<laughs> ที่หนึ่ง
ไอ้ที่สองตลอดเลย
กูนี่ที่หนึ่งอย่างเดียวเลย
ที่สองตลอดเลยแฮะ
มึงไม่อาจแซงข้าพวกนี้ได้อะ
เจ้ยเจ้ยบ้าบ้าจริงบ้าจริง
<laughs>
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
เจ้าไม่อาจแซงข้าพวกนี้ได้อะ
ไม่จริงนะ เอาแย่แล้วมีตัว
โอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยเคียวเคียวไอ้นี่กับไอ้นี่ว่ะเฮ้ยเย็ดเข้
เอ้ยเอ้ย
โอ้
ไอ้สีม่วงปะทะสีทองเว้ย
เฮ้ยเย็ดเข้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราต้องสู้กันแล้วล่ะนะ
นี่ไงกูได้เคียวเว้ยมาดิครับก็มาดิครับ
ต้องตั้งใจเล่นหน่อยแล้ว
กับเพื่อนใคร กูว่าฆ่าหมด กูฆ่าหมดใครสีทองใครสีอะไร
อ้าวมัน ทะเลาะกันเองเหรอทะเลาะกันเองเหรอ
<laughs>
ไม่สามัคคีกันเหรอ
เรียกว่าทะเลาะ โอ้ยกูรำคาญปืนมึงว่ะครับเพื่อนช่วยตายให้กูหน่อยได้ปะ
อะไรใครปืนฮะใครปืนฮะใครปืนฮะอย่า
กูนี่ไงกู <laughs> เนี่ยโอ้ยไปนู่นเลย
อ้าวสีม่วงเหมือนกันแท้ๆ อ๋อ อ๋อสีม่วงเหมือนกันแท้ๆเว้ยแต่โดนหักหลังเว้ยไอ้คนทรยศเฮ้ย เฮ้ยขออาวุธขออาวุธอะไรก็ได้ช่วยดี ทีม โอ้
อืม อืม อืมสนุกมากเลยว่ะ
เอ้ยกระโดดเอ้ย
เฮ้ยไอ้สีม่วงแม่งเอาเรื่องว่ะ
ข้างไอ้สีม่วงไง
กูไม่ได้หมายถึงมึงกูหมายถึงอีกคนนึง
เอออ๋อ เออ
โอ้โหแม่งคอมโบกับเดวิด
เอ้ยเอ้ยอ๋ออ๋อตายเร็ว
เอากูยังไม่ตายด้วย
ไม่ต้องตั้งใจเล่นแล้ว
โอ้ยแตกเลย เรากากตู้เลย
เอ้ยแต่ค่าที่หนึ่งนะที่หนึ่งนะครับ
ที่หนึ่งแล้วไอเวนพูดอะไรนะกูไม่ได้ยิน
อะไรอ่ะยังไม่ตายอะครับยังไม่ตายอะครับที่หนึ่งอะครับแล้วถ้าทรยศกันเองเหรอ สีม่วงกันเหมือนกันแท้ๆเว้ยแต่ทรยศกันเองเนี่ยนะ
<laughs> โอ้ยกูก็โดนทรยศเหมือนกัน
โอ้ <laughs> โอ้ ไอ้ด่านไม่ใหญ่แล้วอ่ะ
โอ้ยเต็มหน้ามึงเลย
โอ้ย ไม่นะตำแหน่งที่หนึ่งของฉัน ไอ้ยขอที่หนึ่งสักครั้งขอที่หนึ่งสักครั้ง
โอ้ไปซะ
ที่หนึ่งสักครั้งสักครั้งหนึ่งไอ้ยขอร้องขอร้องเอ้ยเอ้ยจากวันที่ทุกคนเขา
นี่ไงทำอะไร
เฮ้ยเอ้ย เอ้ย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 ต้องมาสู้กันเองเหรอต้องมาสู้กันเองเหรอเผ่าพันธุ์เดียวกันแท้ๆเว้ย
โอ้ยชิบหายแล้ว เรา ต้องมาสู้กันเอง
นี่สีม่วงเหมือนกันแท้ๆไอ้คนทรยศ อ๋อ
นี่มันเกมแห่งการแห่งเกียรติยศเว้ย มันฆ่ากันมั่วซั่วอยู่แล้ว
อ๋อ
มันนี่เกมแห่งเกียรติยศเว้ย
เอ้ยไม่ที่หนึ่งแล้วเหรอไม่ที่หนึ่งแล้วเหรอ อ๋อ มันติดอะไรตรงนี้วะ
โอ้ย ที่เหลว
ไอ้ที่สองอ่ะ
กูได้ที่หนึ่งว่ะ
ได้ที่สองอีกแล้วอะไรแม่ ทำไมอะทำไมอะ
<laughs>
ทำไมอะ เอ้ยแปลกคนเดียวเว้ยเอ้ยเอ้ยเซนเซย่าเว้ยเซนเซย่าเว้ย เออได้ดาบก่อนใครอะครับ <laughs> แต่ไม่ได้ช่วยบ้าอะไรเลยเว้ย อืม อืม
โอ้ยชิบหาย
โอ้ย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 สีทองเหมือนกันแท้ๆเผ่าพันธุ์เดียวกันแท้ๆเอ้ยสีม่วงกับม่วงอีกแล้ว อือ อือโอ้ยโอ้ยเอ้ยร่วมมือกันร่วมมือกันอ้าว <laughs> ร่วมมือกันเอ้ยบากบอกว่าร่วมมือกันด้วย อ้าวดิวตั้งใจเล่นแล้วเหรอ Discord เน่าไปแล้ว Discord เน่าไปแล้วเว้ย <laughs> Discord เน่าไปแล้วเว้ย อ้อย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  โอ้ เซนเซย่าผู้นี้ตาลอย่างนั้นหรือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม โอเค ขอตั้งใจหน่อยนะทุกคนนะ Discord เน่านะฮะ โอ้ย ตัวบ้า ตัวบ้า บ้าน่ะ เฮ้ย ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย โอ้ อีกแล้ว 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 ทุกคน Discord เน่านะฮะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมนะ ว่า Discord มันเน่ายังไงล่ะ ในขณะนั้นเองไง เออ yes เออ ดันฮะ สายแท้งเซนเซย่า เออ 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 อ๋อ อ๋อ ไอ้ที่หนึ่งว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนภาพอ่านค้างนะ เดี๋ยวย้ายมันไปอีกห้องหนึ่งก่อน ฮัลโหล ฮัลโหลดิว ฮัลโหล ฮัลโหล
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 ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
ได้ยินป่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอ้ยเมื่อกี้ Discord เน่าเลยเว้ย เอ้ย ก็นึกว่าตั้งใจเล่นเว้ย
เมื่อกี้ มึงเกือบมึงหนึ่งหนึ่งกับกูแล้ว
รอดไปนะ
เมื่อกี้นึกก็ตั้งใจเล่นเว้ย เมื่อกี้อยู่ดีๆหาย พอมาดูอีกทีเว้ย Discord เน่าไปแล้วเว้ย นิ่งไปแล้วเว้ย Discord อะ สุดยอดเลย